เพื่อนๆมาทำบลูเบอรี่ชีสพายหรือบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำตาล แป้งเค้ก นะคะ นมนม เขาเรียกนมนมสดเนาะนมสดน้ำมะนาว นะคะ แล้วก็ครีมชีส วันนี้หนูเลือกใช้ของฟิลาเดลเฟียนะคะ ตัวนี้จะอร่อย สำหรับปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีรายละเอียดไว้ ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็มีไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะสองฟอง ก่อนอื่นเลยนะคะ เอาครีมชีสออกมาจากตู้เย็นนะคะ ออกมาจากข้างนอกตู้เย็น นะคะ เช็ดโถก่อน ให้มันนิ่มๆนะคะ <coughs> ถ้าเกิดว่าออกมาจากตู้เย็นตอนแข็งๆอ่ะ มันจะตียากนะคะ นะคะครีมชีส ตีครีมให้เนียนๆก่อน ใช้ กำลังแรงประมาณ ปานกลางนะคะ speed ปานกลาง speed ต่ำก่อนแล้วก็เร่งไปที่ปานกลางนะคะ ตีให้ครีมชีสเนียนๆ ตีให้ครีมชีสเนียนๆนะคะ อ่า ให้แตกตัวเสร็จ ใช้ใส่น้ำตาลที่เรานี้ไว้นะคะ ใส่เข้าไปประมาณสองรอบ แบ่งครึ่งนะคะ พยายามตีตีให้ รู้สึกว่าเกล็ดน้ำตาลน่ะละเอียดแล้วก็ผสมไปกับตัวครีมชีส ก็วนอยู่อย่างนี้ แล้วแต่กำลังเครื่องตีของเรานะคะ อ่า ต่อไป รอบสุดท้าย หมดไปนะคะ ตีให้เนียนที่สุด อ่า ต่อไปรู้สึกว่ามันเนียนเสร็จนะคะ ใช้นมสดนะคะ ใส่เข้าไป อุปกรณ์ไม้พายใช้ช่วย ตัวนี้นะคะ ตะล่อมตะล่อมครีมชีสมาเข้ากัน เสร็จปุ๊บนะคะ เครื่องนี้จะตีดีมากเลยค่ะ หนูรักมากเลยนะคะ เครื่องนี้ ไข่ไก่ไม่ต้องแยกไข่ขาวนะคะ ใส่ไปทั้งไข่แดง ไข่ขาว นะคะ ใส่ไปก่อนที่แรกหนึ่งลูกก่อนนะคะ นะ อ่า ใส่ลูกที่สอง พยายามอย่าให้เปลือกลงไปนะคะ เปลือกไข่ตกลงไปนี่จบข่าวเลยนะคะ ต่อไปเป็นแป้งเค้ก แป้งเค้กตัวนี้ไม่ต้องร่อน เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะ แค่สองช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเราจะทำเป็นเค้กปอนด์ใหญ่ต้องร่อนนะคะ ร่อนแป้ง ไปที่สปีดกลางเลยค่ะ ตีให้มันเข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค โอเค เสร็จแล้ว สำหรับตัวฐานแครกเกอร์นี่คะก็ทำง่ายๆ ซื้อขนมปังเป็นชิ้นน่ะเป็นตัวแครกเกอร์ แต่ซื้อเป็นรส original ที่ไม่มีความเค็ม แล้วผสมกับเนยเค็มนะคะ แล้วเราก็กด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  เป็นแท่นเป็นพิมพ์นะคะ นี่น่าจะประมาณสักสองปอนด์นะคะ ให้มันฟู วันนี้หนูทำสองอัน ก่อนทำเนี่ยเราจะอุ่นเตาให้ ให้อุณหภูมิแบบอุ่นๆก่อนนะคะ ตั้งไว้ที่ใครที่มีเตาแบบนี้ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อุ่นไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นที่บ้านเรามันจะเป็นเตาอบแบบเมืองไทยอ่ะ มีไฟลมบนล่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่จะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้คือหนูทำบลูเบอรี่ชีสพายแบบอบมันจะมีสองแบบ แบบอบกับแบบไม่อบนะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ที่แล้วเราก็มาปรับอุณหภูมิอยู่ที่ สามร้อย ยี่สิบห้า นะคะ สามร้อย ยี่สิบห้า นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที
สองร้อยยี่สิบห้า
สามร้อยยี่สิบห้า ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ไปเริ่ม สตาร์ท เลย เรากลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะคะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เมื่อจะสังเกตที่มันเป็นรูอย่างเงี้ย คือเราต้องใช้อะไรจิ้มแต่หนูจิ้มมันรุนแรงไปนิดนึงจิ้มดูว่าถ้าตัวชีสมันสุกแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเปียกๆติดกับไม้ที่เราจิ้มด้วยนะคะ ตัวนี้คือสุกแล้วแล้วก็เอาออกจากเตาขึ้นมาพักให้มันเย็นพออุ่นนะคะ อย่า อย่าเพิ่งร้อนนะคะ อันนี้คือตัวชีสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วกับแม่พี <coughs> และนี่คือแยมบลูเบอรี่ที่ทำไว้นะคะ นี่แหละ แล้วก็ราดลงไป ราดลงไปนะคะ ตัวนี้จะข้นมาก แต่งตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบ <coughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแยมเยอะก็ใส่เยอะนะคะ หนูก็จะใส่ให้มันเต็มเลย นี่เห็นไหม ว่าแยมของหนูอะ ยังมีลูกบลูเบอร์รี่เป็นลูกๆอยู่ น่ากินไหมคะพี่ติ๊ก
สุดยอดเลยจ้ะ
คลิปของหนูนะคะ มีทั้งของคาวของหวานนะ ไม่แปลกไม่แยก ไม่แตกไม่แยกนะคะ คลิปเราเที่ยวก็มีนะคะ พาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็มีนะคะ นี่แล้วก็เกลี่ยให้มันสวยงาม นี่ <coughs> ถ้าไปซื้อเอานี่อย่างแพงเลยนะคะ แยมเนี่ย
เกมนี้ก็ถือว่าได้ของสดด้วย ได้ของใหม่
ใช่ได้ ได้ของสดด้วยนะคะ โอ้ย ตกไปเรียบร้อยแล้ว เต็มพิกัด นี่เห็นไหมคะ บลูเบอร์รี่หนูนี่เป็นลูกๆเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ นี่ค่ะใช้ ทาแบบเยอะมากก็ยังเหลืออยู่นะคะ สุดยอด เกี่ยงเข้าไป ให้มันเต็มแผง
พี่เหนือเห็นนี่พี่เหนือต้องร้องว้าว
พี่เหนือ พี่เหนือแม่เมื่อไหร่จะทำ นี่ค่ะแม่ทำแล้ว นี่ค่ะ เกี่ยวกับปิดขนมปังไป ถ้าเราทำเองอะแยมเราจะไม่ห่วงเลย ถ้าเราไปซื้อมา เราจะห่วงมันนิดนึงไหมคะโอ้ยสุดยอดเลยพี่ติ๊ก เมื่อขนมเสร็จต้องชิมจิ้มเข้าไปนิ่มมาก อืม สุดยอดเลยมันหอมครีมชีสของหนูหอมมาก หอมนม แล้วบวกกับแยมบลูเบอร์รี่ที่มันแบบว่ามีทั้งอมเปรี้ยวอมหวาน เห็นไหมคะ แล้วก็มันมันไม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ สุดยอดแล้วรู้สึกว่าตากล้องก็แบบว่า เห็นไหมคะ อือ เพื่อนๆ ไปลองทำกันได้นะคะ รับรอง จะติดใจค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ แล้ว เมนู อาทิตย์หน้าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยว สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันรับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอนหนูจะเมนูแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามหนูอยู่ เห็นไหมคะคลิปหนูมีทั้งของกิน มีทั้งการเที่ยวมีทั้งของหวานและของคาวรวมอยู่ในคลิปนี้หมดเลย ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย